ที่นี่ที่ไหน แล้วฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วพวกเขาไปกันหมดละ หรือว่าเขาจะทอดทิ้งฉันกันนะ
เฮ้ยนาย คือความฝัน ทั้งหมดเลย นั่นเหรอ ที่ข้าคิดมาข้ามีเพื่อน ข้าไม่มีเพื่อนแต่แรกเลยสินะ
อ๋อโต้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  ว่าแต่โต้ไปไหนมาเนี่ย เมื่อเช้า
ไปป่าหมดมา
ไปทำไมอ่ะ
ไปซื้อวัตถุดิบเพราะว่าในสมองหนูมันต้องการรับอาหาร นะ อะไรโอ้ยค่ะ
ไม่ช่างมันเถอะอาโต้มันแย่แล้วตอนนี้คุณครูเขาโดนจับไปแล้วที่นรก
ใครวะ
เออช่างเถอะไม่รู้จักแต่ก็ตามมาเร็วๆ
อยู่
อะไรอะน้ำมัน
นี่มาทำงานวันแรกก็เจอปีศาจแล้วเหรอ
ฉันว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นปีศาจแมกมามันเคยเผาหมู่บ้านมาแล้ว ก็ไม่ต่ำกว่าเป็นหลายๆหมู่บ้านจนชาวบ้านเขา ก็รู้ๆกันอยู่นะถ้าคนโดนไฟเผานานๆจนไหม้ ก็เกรียมเดด
นายเป็นลูกของไอ้ นั่นสินะที่ขังฉันไว้ นานกว่าพันปี
ไอ้รู้จักพ่อฉันด้วยเหรอ
แกก็ไม่ได้เก่งเหมือนพ่อแกนี่นะ อนาคตจะรอดไหมนะ
นายนัดเราไปก่อน มันยังมีพลังเวทเหลืออยู่ ฉันจะสะกดมันเอง ปีศาจที่ชั่วร้าย ลงกลับไปที่ที่เจ้าเคยอยู่
ฉันน่ะไม่ยอมไปคนเดียวหรอกนะ
เฮ้ย หายไปแล้ว เขาหายไปไหนน่ะ ฮัลโหล แสดงว่าปีศาจนั้นจับตัวเขาไปแน่เลยอยู่ในนี้ไหม ต้องรีบกลับไปหาโต้ก่อนแล้ว
สวัสดีครับฝ่าบาท
เสียงนี้มันคุ้นๆนะ นี่มันเสียงนางแม่มด
ที่จริงแล้วฉันมีข้อเสนอ หนึ่งสองอย่างมาเสนอน่ะ ไม่คิดจะฟังหน่อยเหรอ
ไหนลองพูดมาสิ
ถ้าอยากได้เสียงลูกสาวของท่านคือ ก็เอาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมาแลกสิ
แล้วมันคืออะไรกันอ่ะ
อะไรก็ได้ที่สำคัญที่สุดอะนะ คิดดูเอาเอง
เฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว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  เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่น
ไปกันเลย
เอ้ยนั่นนั่นพระราชานี่ พระราชา นั่นนั่นอย่าบอกนะว่านั่นนางแม่มดน่ะ
<laughs> พวกแกช่วยแล้วเขาไม่ได้หรอกเขายินยอมไปแล้ว
ฮะ เออ
ยอมเลยอ่ะ
ยอมอะไรอ่ะ
ยินยอมที่จะสละชีวิตไงล่ะ
ฮะ
พ่อรักลูกนะ
เฮ้ยเขาหายไปแล้ว
หายไปได้ไงวะ โดนอะไรไป
เอา
The fuck
เอาล่ะ ฉันจะคืนเสียง ให้ก็ได้ แอม
อะแหมอะแหม งั้นลาขาดเลยนะ
หายไปแล้ว องค์หญิงตอนนี้ท่านพูดหรือยัง อุ้ยหยิบอะไรเนี่ยวิเทอร์โรด
ฉัน ฉันพูดได้แล้ว
เออ เราต้องขออภัยเกี่ยวกับเรื่องของพระราชาเมื่อกี้ด้วยเราช่วยท่านไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรหรอก อืม
ๆขอดูก็จะ
อ้าวแล้วไม่อ๋อ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาเขากลับไปที่ปราสาทแล้วไปหาเพื่อนๆของพวกเรากันก่อนแล้วกัน งั้นองค์หญิงตามมา
ไม่ได้ ตามมาเลยตามมาเลย
พวกกินเยอะจังพวก มา เออ เอ้ยเอาตัวอะไรตามหลังมา เอ๊ะ
ไปไหนมาเนี่ย รอตั้งนานละ
ฮะ
โอ้
อุ้ยแล้วราชาหายไปไหนอ่ะหนูเพิ่งมาถึงอ่ะ
อ๋อ อย่าเพิ่งพูดถึงราชาตอนนี้เลย ฉันว่าตอนนี้
ใช่ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
องค์หญิงเขาคงจะไม่รู้สึกดีมากหรอก
มา
เพราะว่าแม่มดเพิ่งจะสังหารราชาไปฉะนั้นอย่าพูดถึง
เออ อืมอร่อย อืม
ฉันสั่งก็แค่ก็สั่งก็สอนมาให้เวลาแบบเวลาเครียดเขากิน
อืมอืม
อาหารแล้วมาบอกอร่อยต่อหน้าชาวบ้านเขาไม่ทราบ
มันฆ่าแกไม่ได้เลย
อืม
แต่ตอนเนี้ยองค์หญิงอ่ะแต่ตอนเนี้ยองค์หญิงเขาได้เสียงกลับคืนมาแล้วนะดูนะดูได้เลย
อร่อย
ฟังไม่ใช่เหรอ
เออฟังได้เลย
น่ารักเกินโอ้ไม่ใช่
เออโอเค
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
ข้ามีหน้าที่ให้พวกเจ้า
ฮะ
มีหน้าที่นำพาพวกเจ้าไปอาณาจักรฟ้า
ใครวะ
นั่นมัน
คนทั้งโลกมันก็เป็นแบบนี้แหละ
แบบนี้แหละ
แกก็เหมือนกัน
แกก็เหมือนกัน
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย ที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเราใช่ไหมใครเนี่ย
ใครมันจะไปคืนให้โง่ ฉันแค่บอกว่าให้แต่ไม่ได้ให้ไปตลอดกาลซะหน่อย
เฮ้ยแกเป็นใครนะเฮ้ย ฉันไม่รู้จักแก
แกสินะที่เป็นลูกของเจ้าหมอนั่น ที่อ้างตัวเองว่าเป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ฉันไม่รู้
เฮ้ย งั้นเหรอเดี๋ยวฉันเล่าทั้งหมดให้แกฟังเอง จริงๆแล้วคนที่นายเคยเจอถึงจะจำได้หรือไม่ได้มันน่ะมีผู้นำเป็นหัวชมพู ตาซ้ายสีแดงและตาขวาสีฟ้า พวกมันน่ะเป็นคนทำร้ายเจ้า ฉะนั้นพวกเราน่ะเป็นพวกเดียวกัน และพวกมันน่ะคือศัตรูของพวกเรา
งั้นเหรอ
เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย อาวุธที่จะใช้ต่อกรกับเจ้าปีศาจเงานั่น เอ๊ะคุณคือใครน่ะ
เจ้าน่ะปรารถนาในอาวุธสินะ
ฮะ
อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่จะเอาไปต่อกรกับคนพวกนั้น
ก็ใช่อยู่แต่คุณเป็นใครเนี่ยที่นี่ที่ไหนนะ เจ้าว่าไปแล้ว
ที่นี่คือห้องสมุดเวท
แล้วเรามาที่นี่แล้วผมมาที่นี่ได้ไงเนี่ย เอ้า
เพราะเจ้าปรารถนาได้ไงล่ะ
โลกมันแตกออกมา
เพราะว่าที่นี่คือห้องสมุดศักดิ์สิทธิ์ ที่ข้านั้นเป็นผู้เฝ้า
ฮะแล้วผมมาที่นี่ได้ยังไงกัน
การที่เจ้ามาที่นี่ได้นั้นเจ้าต้องมี ความปรารถนาที่แรงกล้ามาก
ความปรารถนาที่แรงกล้างั้นเหรอ ผมปรารถนาที่จะต้องการจะกำจัดเจ้าปีศาจเงาด้านที่สิงร่างเพื่อนของผมอยู่
ข้าจะให้ปรารถนาของเจ้าเป็นจริง
ฮะ เมื่อกี้มาความฝันเหรอ เหมือนจริงมาก งั้น ยังไงเราก็ต้อง ทำให้ได้การหาอาวุธในการไปจัดการเจ้านั่น เฮ้ เอ๊ะคุณคนก่อนหน้านี้นี่คุณจากห้องสมุด อย่าบอกนะว่ามันไม่ใช่ความฝัน มันอะไรกันแน่เนี่ย แล้วคุณเป็นใคร
นี่เป็นความฝัน
ฮะ
แต่ในความฝันก็เป็นความเป็นจริง
แล้วคุณเป็นใครกัน
ข้าคือพ่อมดเมอร์ลินที่เจอเจ้าในครั้งก่อน
<gasps> เมอร์ลิน เหมือนเคยจะได้ยิน มาจากในปราสาทแต่ว่า ได้ไง
ข้าคือพ่อมดศักดิ์สิทธิ์เมอร์ลินไง และที่นี่ก็คือที่ผนึกซาตาน
กำลังจะถามเลยว่าที่นี่ที่ไหน อ๋อที่ผนึกซาตานเอ๊ะจะว่าไป นี่มันเป็นรูปดาวนี่นะ
ใช่แล้ว
แล้ว
สังเกตได้ว่ามีคล้ายกับหนวดสี่อันและตรงกลางก็คือพลังของซาตาน
ผมจำได้
กำลังถูกผนึกไว้
คุณบอกว่าการที่จะมาหาคุณได้ นั้นจะต้องมีแรงปรารถนาแรงกล้ามีความปรารถนาแรงกล้าอยู่
ใช่แล้ว
อย่าบอกนะว่าคุณน่ะ กำลังจะ
ให้อาวุธเจ้ายังไงล่ะ มานี่ซะ
อ่ะครับ
จงนำคาถาศักดิ์สิทธิ์นี่ไปแล้วไปใช้เป็นประโยชน์ซะ เจ้าจะรู้วิธีการใช้มันเอง จงรับไป
โอเคครับท่าน